สวยงามนะครับสำหรับเหรียญนี้ นี่ครับเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยยังไม่ทำการล้างนะครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน แต่ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะพาไปดูนี่ครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับดูไปเรื่อยๆนะครับท่านจะรู้เองว่า สุดท้ายแล้วราคาจะเท่าไหร่จะมีราคาไหมสำหรับแบบนี้ครับเป็นพระเศียรใหญ่ที่ผลิตอีกไม่ สิบปีขึ้นหลังประมาณนี้เองนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูไปเรื่อยๆนะครับอาจารย์ผม ท่านการันตีมาแล้วว่ามีราคาครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับแบบไหนนะครับ นี่ครับเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับ ดูนะครับ พูดง่ายๆก็คือพระเศียรใหญ่เนี่ย บทสังเกตนะครับตัวหนังสือตัวหนังสือนี่มันจะเล็กกว่าเหรียญสิบบาท พระเศียรเล็กนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับง่ายๆเลยนี่ครับ เหรียญ สิบบาท นี่ก็พระเศียรใหญ่เออเหรียญสิบบาทพระเศียรเล็กครับ นี่ครับดูเปรียบเทียบดูเลยครับเนี่ย จะเปรียบเทียบให้ท่านดูครับ ว่าตัวหนังสือนี่มันจะนูน ผิดกันขนาดไหนดูดีๆนะครับ ท่านดูดีๆนะครับเนี่ยดูใกล้ๆเคียงเลยครับ นี่ครับ พระเศียรพระเศียรใหญ่จะอยู่ข้างล่างกับภูมิพลอดุลยเดชส่วนพระเศียรเล็ก นี่ครับภูมิพลอดุลยเดชตัวหนังสือ จะตัวเล็กกว่าก็จริงแต่หนาปึ๊กครับเห็นชัดเจนเลยครับเนี่ยยังไม่ทำการล้างทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ส่วนรัชกาลที่เก้าเนี่ยครับก็ชัดเจนครับ แล้วมาดูเหรียญนี้ครับ ด้านหลังรัชกาลที่เก้าเช่นกันครับ แต่ไม่หนาครับ คือพูดง่ายง่ายๆก็คือมันไม่นูนขึ้นไม่ให้เราเห็นชัดเจนนะครับท่าน เอาออกไปก่อนครับเหรียญนี้ นี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่เก้าเช่นเคยนะครับท่าน บรมรูปของพระองค์ท่านครับ สวยงามไม่เบานะครับนี่ครับดูชัดเจนเลยครับเนี่ย พระองค์สวมชุดครุยนะครับเนี่ยดูครับเบื้องหน้าพระองค์ท่านสวยงามมากครับเนี่ยเห็นครับ แล้วก็พระเศียรพระองค์ท่านไม่มีเนื้อกงเนื้อเกินอะไรให้เห็นนะครับแล้วด้านหลังครับ นี่ครับเป็นเหรียญบาทสองสีคิวปูนิเกิลครับ นิกเกิลกับสีทองครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับ สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับท่านสำหรับเดี๋ยวนี้ครับ น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างนี้นะครับมานี่ครับ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ครับมาดูครับเนี่ยประเทศไทยตัวหนังสือก็เห็นชัดเจนอยู่เหมือนครับ แล้วก็อักษรเบลสามตัวครับเอ้ยสี่ตัวครับท่าน ตัวหนึ่งห่างออกมาครับตัวที่สี่ครับ ที่ทำไว้เพื่อ ผู้พิการทางสายตาครับนี่ครับหรือว่าคนตาบอดบ้านเราเรียกนั่นแหละครับท่าน แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับท่านนี่ครับห้าสามตัวเลยครับแบบนี้ ผมไม่เคยรีวิวนะ เหรียญแบบนี้มานานแล้วนะครับพูดง่ายๆคือ เท่าที่ผมจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งหรือไม่เคยมีเลยแหละครับเนี่ยแบบนี้ครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยเพราะผมเห็นผลิตเยอะคงไม่มีราคา เพราะตอนแต่ตอนนี้อาจารย์ผมบอกมาเรียบร้อยแล้วครับราคาเนี่ยมีแน่นอน ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ครับบอกตรงๆนะครับ ยู เอ็น ซี เนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้แล้วก็ใสสวยงามมากกว่านี้อีกตั้งเยอะแต่นี่ผ่านการใช้มายับเยินแล้วครับท่าน มันก็เลยเป็นลักษณะนี้ครับส่วนด้านล่างก็สิบบาทแล้วก็สิบครับ แล้วแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะล้นมีล้นแหล่อยู่แล้วครับเนี่ยตรงนี้ครับเห็นไหมเนี่ยนี่ครับ จะล้นมีล้นแหล่อยู่แล้วครับนั่นแหละแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มาดูตรงนี้อีกครับเนี่ย ตรงเหลี่ยมนี่ครับมันมีอยู่สามเหลี่ยมครับหนึ่งกรอบมุมนอกนี่อยู่เจดีย์นี่ครับแล้วก็หนึ่งอยู่ตรงกลางนี่ อีกกรอบหนึ่งอยู่อยู่ตรงนี้ครับนี่แบบครับ เหรียญสมบูรณ์แบบต้องเป็นแบบนี้ครับน่าเก็บสะสมมากนะครับแบบนี้ยอมรับว่า ว่าผลิตเยอะครับถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นะครับอาจารย์ผมบอกว่าท่านโทรมาหาผมเองแหละครับผมไม่ได้ไปหาท่านก็เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ไม่ได้ไปคุยอะไรกับท่าน ท่านก็โทรมาบอกว่ามีราคาแล้วถ้ามีเหรียญก็รีวิวบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมั่ง แกบอกว่างี้ครับแกก็บอกไปเหมือนกันแล้วครับ ยู เอ็น ซี เหรอครับแบบนี้ครับแปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับเนี่ยนี่ครับประมาณนี้ครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถ้าผ่านการใช้แล้วราคาไม่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาทถึงสามสิบบาทประมาณนี้แหละครับท่านนี่แต่ละเหรียญนะครับ ถ้ามีถ้าท่านจะขายจริงๆต้องมีประมาณสักร้อยเหรียญครับท่านถึงจะได้เงิน สามสี่ พันครับ มีสักร้อยเหรียญครับท่านถึงจะได้มี เงิน สามสี่ พันครับร้อยเหรียญก็พันหนึ่งนะครับ <laughs> มันไม่ใช่ธรรมดานะครับถ้าจะหาถ้าผ่านการใช้นะครับแล้วกูดูครับเนี่ย กรอบเฟืองครับโอเคนะครับเนี่ยกรอบเฟืองสวยงามมากไม่มีรอยบุบรอยบี้นะครับแบบนี้ทำการล้างสักรอบหนึ่งเก็บได้เลยนะครับนี่แบบนี้ครับ ไม่ธรรมดานะครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆถ้ามีเก็บนะครับ โดยเฉพาะนักสะสมที่แท้จริงเขารู้เลยว่าราคามีไม่มีนะครับ